ณกรุงมอสโกอันงดงามในประเทศรัสเซียเอเลนาสัตวแพทย์สาววัย สามสิบ ปีผู้มีผมสีน้ำตาลและดวงตาสีเขียวสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรกำลังง่วนอยู่กับการตรวจสุขภาพเจ้าเหมียวตัวอ้วนในคลินิกสัตว์เล็กๆของเธอเธอเป็นคนจิตใจดีรักสัตว์และใช้ชีวิตอย่างอิสระแข็งแกร่งและตัดสินใจได้ดีกว่าเมื่อก่อนเธอไม่ยอมให้อภัยอะไรง่ายๆอีกแล้วเอเลนามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อแอนทอนซึ่งเธอแอบหลงรักเขามาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย แอนทอนเป็นสถาปนิกหนุ่มรูปหล่อวัย สามสิบสอง ปีเขามีผมสีทองและดวงตาสีน้ำตาลสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรแอนทอนเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวและมักจะมองข้ามความรู้สึกของคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่รักและห่วงใยเขาเขามักจะหยิ่งผยองและดูถูกคนอื่น อยู่เสมอแต่เขาก็มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างน่าประหลาด แอนทอนตกหลุมรักและแต่งงานกับเวโรนิก้านางแบบสาวสวยวัย ยี่สิบแปด ปีที่มีผมสีแพลตินัมและดวงตาสีฟ้าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เวโรนิก้าเป็นคนค่อนข้างเย่อหยิ่งเย็นชาและสนใจแต่เรื่องของตัวเองทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อโซเฟียเด็กหญิงวัย สิบห้า ปีผู้มีผมสีน้ำตาลเหมือนผู้เป็นพ่อและดวงตาสีฟ้าเหมือนผู้เป็นแม่โซเฟียเป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลายปีที่สามที่ฉลาดหลักแหลมและอ่อนไหวเธอรักสัตว์มากและมักจะแวะเวียนมาที่คลินิกของเอเลนาอยู่เสมอโซเฟียสนิทกับเอเลนามาก คลินิกของเอเลนาตั้งอยู่ไม่ไกลจากบริษัทสถาปนิกที่แอนทอนทำงานอยู่ที่นั่นเองแอนทอนได้พบกับอิริน่าเลขาสาวสวยสุดฮอตวัย ยี่สิบห้า ปีที่มีผมสีแดงเพลิงและดวงตาสีน้ำตาลเธอสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานอิริน่าเป็นคนร้อนแรงมีเสน่ห์และเจ้าเล่ห์เธอพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเอง ชีวิตของพวกเขาทั้งหมดดำเนินไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งวันหนึ่ง เวโรนิก้าตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเธอเข้ารับการรักษาอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้เวโรนิก้าจากไปอย่างสงบหลังจากทนทุกข์ทรมานอยู่ไม่นานทิ้ง ให้แอนทอนและโซเฟียจมอยู่กับความโศกเศร้า ในช่วงเวลานั้นเองที่แอนทอนเริ่มมองเห็นเอเลนาในมุมที่ต่างออกไปเขาเริ่มเห็นถึงความดีความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ของเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโซเฟียที่เอเลนาคอยปลอบประโลมและดูแลเป็นอย่างดี ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนาขึ้นแอนทอนขอเอเลนาแต่งงานและเธอก็ตอบตกลงแม้ลึกๆแล้ว เธอจะรู้ว่าแอนทอนแต่งงานกับเธอเพียงเพราะต้องการคนมาดูแลโซเฟียแต่เธอก็ยังรักเขามากเกินกว่าจะปฏิเสธ ชีวิตแต่งงานของเอเลนากับแอนทอนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเธอต้องอดทนกับความเย็นชาความไม่ใส่ใจและความเห็นแก่ตัวของเขาแต่เธอก็ยังพยายามทำหน้าที่ภรรยาและแม่เลี้ยงที่ดีให้กับโซเฟีย เอเลนายอมทิ้งความฝันของตัวเองยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อคนที่เธอรักโดยเฉพาะแอนทอนแต่เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เธอทำให้เลยมิคาอิลเป็นเพื่อนร่วมงานของเอเลนาที่คลินิกเขาแอบหลงรักเอเลนามาตลอดคอยช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ จนมาวันหนึ่งเอเลนาบังเอิญได้ยินแอนทอนคุยโทรศัพท์กับอิริน่าเธอถึงได้รู้ความจริงว่าแอนทอนแอบคบชู้กับเลขาของตัวเองมาตลอดเอเลนาหัวใจสลาย เธอรู้สึกเหมือนถูกหักหลังและหลอกลวงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาความอดทนของเธอสิ้นสุดลงเธอตัดสินใจขอหย่ากับแอนทอนทันทีแอนทอนพยายามรั้งเธอไว้แต่เอเลนาก็ไม่ใจอ่อนอีกต่อไปเธอเก็บข้าวของออกจากบ้านและกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง หลังจากหย่าขาดจากแอนทอนเอเลนาก็กลับมาทุ่มเท ให้กับงานของเธอเธอพยายามลืมเรื่องราวที่เจ็บปวดและเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้ง เมื่อแอนทอนตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนและคนที่ทำการผ่าตัดให้กับแอนทอนก็คือดมิทรีศัลยแพทย์ด้านมะเร็งมือหนึ่งของประเทศสดมิทรีเป็นชายวัย สี่สิบ ปีเขามีผมสีเทาแซมประปรายและดวงตาสีเทาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรดมิทรีเป็นคนสุขุมใจเย็นและอุทิศตนให้กับงานเขาเป็นคนเก่งและเป็นที่นับถือของคนไข้และเพื่อนร่วมงาน ระหว่างที่แอนทอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลโซเฟียก็มาเยี่ยมพ่อของเธอบ่อยๆและเธอก็มักจะแวะไปคุยกับเอเลนาที่คลินิก อยู่เสมอโซเฟียรู้สึกเสียใจกับสิ่งงอที่พ่อของเธอทำกับเอเลนาและเธอก็ยังคงรักและเคารพเอเลนาเหมือนเดิมเอเลนาเองก็ยังคงห่วงใยแอนทอนเธอแวะไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลบ้างเป็นครั้งคราวและคอยให้กำลังใจโซเฟียอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันเอรินาก็เริ่มวางแผนที่จะฮุบสมบัติของแอนทอนเธอพยายามหว่านล้อม ให้แอนทอนโอนทรัพย์สินทั้งหมด ให้เธอโดยอ้างว่าเธอจะดูแลเขาเป็นอย่างดีแต่โซเฟียไม่ไว้ใจเอรินาเธอเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเอริเนและพบว่าเอริเนมีประวัติหลอกลวงผู้ชายรวยๆมาหลายคนแล้วโซเฟียพยายามบอกแอนทอนเรื่องนี้แต่แอนทอนกลับไม่เชื่อลูกสาวเขาคิดว่าโซเฟียอิจฉาเอริเนและพยายามใส่ร้ายเธอ เอเลนารู้เรื่องนี้จากโซเฟียเธอจึงตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วย เธอร่วมมือกับโซเฟียวางแผนเปิดโปงเอริเนในที่สุดพวกเขาก็สามารถรวบรวมหลักฐานและเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับเอริเนให้แอนทอนรู้ได้สำเร็จแอนทอนรู้สึกตกใจและเสียใจมากที่ถูกเอริเนหลอกเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำกับเอเลนาและโซเฟียเขารู้ตัวว่าเขาได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต แอนทอนพยายามขอโทษเอเลนาและขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ กับเธอแต่เอเลนาปฏิเสธเธออธิบายว่าเธอไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกแล้ว เธอได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองเป็นอันดับแรกแอนทอนรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ต้องสูญเสียเอเลนาไปแต่เขาก็เข้าใจและยอมรับการตัดสินใจของเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้เองดิมิทรีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเอเลนาเขาคอยอยู่เคียงข้างเธอ ให้กำลังใจและช่วยเหลือเธอในทุกๆเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนาขึ้นเอเลนารู้สึกประทับใจในความสุภาพความอบอุ่นและความจริงใจของดิมิทรีเธอเริ่มเปิดใจให้กับเขาและยอมรับความรู้สึกดีๆที่เขามีให้ ส่วนนั้นท่านหลังจากที่หายจากโรคมะเร็งเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาเริ่มหันมาใส่ใจโซเฟียมากขึ้นและพยายามชดเชยความผิดพลาดในอดีตเขายังคงรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำกับเอเลนา และหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะให้อภัยเขาได้หลายปีผ่านไปเอเลนาและดิมิทรีแต่งงานกันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขายังคงติดต่อกับโซเฟียและคอยดูแลเธอเหมือนลูกสาวแท้ๆโซเฟียเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยเก่ง และจิตใจดีเธอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยและเลือกเรียนสัตวแพทย์ตามรอยของเอเลนา แอนทอนยังคงโดดเดี่ยวเขาไม่เคยแต่งงานใหม่ และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเขาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากความผิดพลาดในอดีต และพยายามทำตัวให้ดีขึ้นในทุกๆวันเขาภูมิใจในตัวโซเฟียมาก และรู้สึกขอบคุณเอเลนาที่คอยดูแลและอบรมสั่งสอนโซเฟียเป็นอย่างดี เอรีนาหลังจากถูกเปิดโปงเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของเธออีกเลยส่วนมิเคลก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีของเอเลนาและคอยสนับสนุนเธออยู่เสมอเขาแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เขารัก และมีชีวิตที่มีความสุข เรื่องราวชีวิตของพวกเขาทั้งหมดยังคงดำเนินต่อไปแต่ละคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเองบางคนก็สมหวังบางคนก็ผิดหวังแต่ทุกคนต่างก็ได้รับบทเรียนอันล้ำค่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาณคลินิกเล็กๆใจกลางกรุงมอสโกเอเลนายังคงทำงานเป็นสัตวแพทย์อย่างขยันขันแข็งเธอมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายและอบอุ่นเคียงข้างดมิทรีและโซเฟียหญิงสาวที่เธอรักเหมือนลูกสาวแท้ๆเอเลนาในวัยห้าสิบปีมองย้อนกลับไปในอดีต เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งความสุขความทุกข์ความสมหวังและความผิดหวังสิ่งเหล่านั้นล้วนหล่อหลอมให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและเติบโตขึ้นอย่างสง่างาม ในห้องทำงานของดมิทรีที่โรงพยาบาลเขาแขวนรูปถ่ายครอบครัวไว้บนผนังรูปถ่าย ที่บันทึกรอยยิ้มแห่งความสุขของเขาเอเลนาและโซเฟียดมิทรีในวัยหกสิบปียังคงทำงานเป็นศัลยแพทย์ที่ทุ่มเท ให้กับคนไข้เขารู้สึกโชคดีที่ได้พบกับเอเลนา ผู้หญิงที่ทำให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบโซเฟียในวัยสามสิบห้าปีกลายเป็นสัตวแพทย์ที่ประสบความสำเร็จเธอเปิดคลินิกของตัวเองและยังคงติดต่อกับเอเลนาและดมิทรีอยู่เสมอเธอแต่งงานกับชายหนุ่มที่รักสัตว์เหมือนกันและมีลูกด้วยกันสองคนโซเฟียรู้สึกขอบคุณเอเลนาที่คอยเลี้ยงดูและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเธอมาโดยตลอด แอนทอนในวัยหกสิบสองปีใช้ชีวิตอย่างสงบและโดดเดี่ยวในอพาร์ตเมนต์ของเขา เขามักจะนึกถึงเอเลนาและรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปเขาได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองแต่อยู่ที่การให้และการเสียสละเขาหวังว่าสักวันหนึ่งเอเลนาจะให้อภัยเขาณสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในมอสโกเอเลนาและดมิจูงมือกันเดินท่ามกลางแสงแดด อันอบอุ่นพวกเขามองหน้ากันและยิ้มอย่างมีความสุขชีวิตของพวกเขาอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่พวกเขาก็พอใจกับสิ่งที่มีอยู่พวกเขามีกันและกัน มีความรักความเข้าใจและความอบอุ่นนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องราวของพวกเขาสอนให้เรารู้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนเราอาจต้องเผชิญกับความผิดหวังความสูญเสียและความเจ็บปวดแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นและก้าวต่อไปอย่าจมอยู่กับอดีตแต่จงมองไปข้างหน้าและสร้างอนาคตที่ดีกว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองแต่คือการให้และการเสียสละ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาแต่อยู่ที่การรู้จักพอและความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีชีวิตอาจไม่ยุติธรรมแต่เราสามารถเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีและใช้ชีวิตอย่างมีความหมายจงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวที่จะรักและอย่ากลัวที่จะใช้ชีวิตเพราะชีวิตคือการเดินทางที่แสนวิเศษ และเราทุกคนต่างก็เป็นผู้เขียนบทละครชีวิตของตัวเอง แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับขอบฟ้าท้องฟ้าเหนือกรุงมอสโกเปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพูบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและความหวังเรื่องราวของเอเลนาแอนทอน ดมิทรี และโซฟียังคงดำเนินต่อไปตราบใดที่พวกเขายังมีลมหายใจณร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งมิคาอิลกำลังนั่งทานอาหารค่ำกับครอบครัวเขามองไปยังภรรยาและลูกๆด้วยแววตาแห่งความรักมิคาอิลรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มีเขาไม่เคยลืมเอเลนา และเขาก็ดีใจที่เธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงณบ้านพักตากอากาศริมทะเลสาบอิรินา ในวัย สี่สิบห้า ปีกำลังนั่งจิบแชมเปญอยู่ริมสนามเธอแต่งงานกับมหาเศรษฐีสูงวัยและใช้ชีวิตอย่างหรูหราแต่ลึกๆและว่าเธอกลับรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยวเธอไม่เคยพบกับความรักที่แท้จริงและเธอก็รู้ดีว่าเงินทองไม่สามารถซื้อความสุขได้ เรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเป็นเพียงจุดเล็กๆบนผืนผ้าใบอันกว้างใหญ่แต่ละคนต่างก็มีเรื่องราวของตัวเองมีความฝันความหวังและความทรงจำที่แตกต่างกันไปชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดเราทุกคนต่างก็เป็นนักเดินทางที่กำลังค้นหาความหมายของชีวิตค้นหาความสุขที่แท้จริงและค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเรา จงใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าจงรักอย่างสุดหัวใจและจงอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายเพราะทุกสิ่งที่เราเผชิญ ล้วนเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่จะทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นเรื่องราวของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปตราบใดที่โลกยังคงหมุนและดวงอาทิตย์ยังคงขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกณห้องสมุดแห่งหนึ่งในมอสโกหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับชีวประวัติของบุคคลสำคัญเธออ่านเรื่องราวของเอเลนาและรู้สึกประทับใจในความเข้มแข็งและความอดทนของผู้หญิงคนนี้หญิงสาวคนนั้นคือลูกสาวของโซเฟีย เธอได้รับการตั้งชื่อตามเอเลนาและเธอหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะเติบโตขึ้นเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและมีเมตตาเหมือนกับยายของเธอเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นจากหัวใจสู่หัวใจณสุสานแห่งหนึ่งแอนทอนในวัย แปดสิบ ปียืนอยู่หน้าหลุมศพของเวโรนิก้าเขาวางช่อดอกไม้ และรำพึงถึงความผิดพลาดในอดีตเขารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ทำให้คนที่รักเขาต้องเจ็บปวดแอนทอนแก่ตัวลงมาก เขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและสำนึกผิดมาโดยตลอด เขาได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองแต่อยู่ที่การให้และการเสียสละเขาหวังว่าสักวันหนึ่งเอเลนาจะให้อภัยเขาณสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเอเลนาและดมิทรีในวัย เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ปีกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งพวกเขามองดูลูกๆหลานๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเอเลนาและดมิทจูงมือกันและยิ้มอย่างมีความสุขพวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างคุ้มค่า และพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าเรื่องราวของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปตราบใดที่ความรักยังคงบังบานและความหวังยังคงส่องประกายณคลินิกสัตว์เล็กๆของเอเลนาหลานสาวของเธอกำลังช่วยดูแลสัตว์ป่วยเธอรักสัตว์เหมือนกับเอเลนาและเธอก็มุ่งมั่นที่จะเป็นสัตวแพทย์ที่ดีเหมือนกับยายของเธอเรื่องราวของเอเลนายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังและมันจะยังคงอยู่ต่อไป ตราบใดที่ยังมีคนจดจำชีวิตคือของขวัญอันล้ำค่าจงใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีความหมายเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปณทุกหนทุกแห่งตลอดไปและตลอดไปและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นการครั้งหนึ่งนานมาแล้วณกรุงมอสโกอันแสนสงบท่ามกลางความวุ่นวายและแสงสียังมีหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะของความรักความหวังและความทรงจำเรื่องราวที่ไม่มีวันสิ้นสุดเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวของพวกเขาและเรื่องราวของเราทุกคนณกรุงมอสโกอันหนาวเหน็บค่ำคืนหนึ่งในฤดูหนาวหิมะสีขาวโพลนปกคลุมไปทั่วทุกหนแห่งมิคาอิลในวัยหกสิบปีกำลังนั่งดื่มด่ำกับชาอุ่นๆอยู่ในห้องนั่งเล่นอันแสนอบอุ่นของเขาภรรยาและลูกๆของเขาเข้านอนกันหมดแล้วเหลือเพียงเขาที่ยังคงนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่คนเดียว มิคาอิลนึกย้อนไปถึงวันเก่าๆสมัยที่เขายังทำงานอยู่ที่คลินิกสัตว์เล็กๆกับเอเลนาเขายังจำความรู้สึกแรกที่ได้พบเธอได้ดีความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจรอยยิ้มที่สดใส และแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเขาหลงรักเธอตั้งแต่แรกพบแต่เขาก็รู้ดีว่าเธอมีใจให้กับแอนทอน มิคาอิลเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจเขาไม่เคยคิดที่จะแย่งชิงเธอมาจากแอนทอนเขาเพียงแค่คอยอยู่เคียงข้างเธอคอยเป็นกำลังใจ และคอยช่วยเหลือเธอในทุกๆเรื่องเขายินดีที่ได้เห็นเธอมีความสุขแม้ว่าความสุขนั้นจะไม่ได้มาจากเขาก็ตามหลายปีผ่านไปมิคาอิลได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นคนดีอ่อนโยนและเข้าใจเขาพวกเขารักกันและแต่งงานกันมีลูกด้วยกันสองคนมิคาอิลรักครอบครัวของเขามากเขามีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายและอบอุ่น แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่เคยลืมเอเลนาหญิงสาวผู้เป็นรักแรกของเขาเขายังคงนึกถึงเธออยู่เสมอ และเขาก็ดีใจที่เธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงกับดมิทรี มิคาอิลหยิบกรอบรูปที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาดูในรูปคือภาพถ่ายของเขากับเอล่าและดมิทรีพวกเขาถ่ายรูปนี้ด้วยกันในงานแต่งงานของเอเลนาและดมิทรีใบหน้าของพวกเขาทั้งสามคนเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข มิคาอิลยิ้มให้กับรูปถ่ายเขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณสำหรับความรักมิตรภาพและความทรงจำดีๆที่เขามีร่วมกับเอเลนา ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของมิคาอิลก็ดังขึ้นเขาหยิบขึ้นมาดูและพบว่าเป็นสายเรียกเข้าจากโซเฟียลูกสาวของเอเลนาและดมิทรีสวัสดีค่ะคุณอาโซเฟียทักทายด้วยน้ำเสียงที่สดใสสวัสดีจ้าโซเฟียมีอะไรหรือเปล่ามิคาอิลถามคือว่าคุณแม่กับคุณพ่อฝากมาเชิญคุณอาไปทานอาหารค่ำที่บ้านพรุ่งนี้นะค่ะโซเฟียตอบได้สิยินดีเลยมิคาอิลตอบด้วยความดีใจ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันนะคะโซเฟียกล่าวจะแล้วเจอกันมิคาอิลวางสายด้วยรอยยิ้มเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้พบกับเอเลนาและดมิทรีอีกครั้งเขาคิดถึงพวกเขามากและเขาก็อยากรู้ว่าพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างในคืนนั้นมิคาอิลนอนหลับฝันดีเขาวาดฝันถึงวันพรุ่งนี้วันที่เขาจะได้กลับไปพบกับเพื่อนเก่าที่เขารักและเคารพ วันรุ่งขึ้นมิคาอิลแต่งตัวอย่างพิถีพิถัน เขาเลือกเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนและกางเกงสแล็กสีเทาเขาหวีผมอย่างเรียบร้อยและฉีดน้ำหอมเล็กน้อยเขามองตัวเองในกระจกและยิ้มอย่างพอใจ มิคาอิลขับรถไปยังบ้านของเอเลนาและดมิทรีระหว่างทางเขานึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายความทรงจำเหล่านั้นยังคงแจ่มชัดอยู่ในใจของเขา เมื่อไปถึงมิคาอิลก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเอเลนาดมิทรีและโซเฟียพวกเขาทั้งหมด นั่งทานอาหารค่ำด้วยกัน พูดคุยกันอย่างสนุกสนานและหัวเราะกันอย่างมีความสุขมิคาอิลรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตเขารู้สึกอบอุ่นและมีความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางเพื่อนเก่าที่เขารักหลังจากทานอาหารค่ำเสร็จพวกเขาก็นั่งคุยกันต่อในห้องนั่งเล่นเอเลนาเล่าเรื่องราวต่างๆให้มิคาอิลฟังทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวและเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย มิคาอิลตั้งใจฟังทุกคำพูดของเอเลนาเขารู้สึกประทับใจในความเข้มแข็งและความอดทนของเธอเขารู้ว่าเธอผ่านอะไรมามากมายแต่เธอก็ยังคงยิ้มได้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเดมิทโอบอไหล่เอเลนาและพูดว่าผมโชคดีมากที่ได้พบกับเธอเอเลนายิ้มให้กับเดมิทรีและพูดว่าฉันก็โชคดีมากที่ได้พบกับคุณเช่นกัน มิคาอิลมองดูทั้งสองคนด้วยความรู้สึกยินดีเขารู้ว่าพวกเขารักกันมาก และเขาก็ดีใจที่พวกเขาได้พบกับความสุขที่แท้จริงโซเฟียนั่งอยู่ข้างๆมิคาอิลเธอยิ้มให้กับเขาและพูดว่าคุณอาเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเราขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างคุณแม่และคุณพ่อนะคะมิคาอิลยิ้มให้กับโซเฟียและพูดว่าฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกเธอที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วมิคาอิลรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ใช้เวลาร่วมกับเอเลนา ดมิทรี และโซเฟียเขารู้สึกขอบคุณสำหรับมิตรภาพและความรักที่พวกเขามีให้ก่อนกลับมิคาอิลสวมกอดเอเลนาและพูดว่าฉันดีใจที่เธอมีความสุขนะเอเลนากอดตอบและพูดว่าขอบคุณนะมิคาอิลสำหรับทุกอย่างมิคาอิลขับรถกลับบ้านด้วยหัวใจที่อิ่มเอมเขารู้สึกโชคดีที่ได้มีเพื่อนที่ดีอย่างเอเลนาดมิทรีและโซเฟีย ในค่ำคืนนั้นมิคาอิลนอนหลับฝันดีเขาวาดฝันถึงอนาคตอนาคต ที่เต็มไปด้วยความรักมิตรภาพและความสุข และนั่นคือเรื่องราวของมิคาอิลชายผู้ที่รักเอเลนาอย่างสุดหัวใจแต่ก็ยินดีที่เห็นเธอมีความสุขกับคนที่เธอรักเรื่องราวของเขาเป็นหน่อเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองแต่คือการให้และการเสียสละและมิตรภาพที่แท้จริงนั้นยั่งยืนและมั่นคงเหนือกาลเวลา จากเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่ามากมายเกี่ยวกับชีวิตความรักและความสัมพันธ์ บทเรียนเหล่านี้เปรียบเสมือนแสงส่องสว่างเสี่ยงทางให้เราก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางชีวิตอย่างมั่นคงและมีความสุขบทเรียนที่หนึ่ง ความรักที่แท้จริงคือการให้และการเสียสละ เอเลนาได้แสดงให้เห็นถึงความรักที่แท้จริงผ่านการกระทำของเธอเธอรักแอนทอนอย่างสุดหัวใจยอมเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อเขาแม้ว่าเขาจะไม่เคยรักเธอตอบก็ตามการกระทำของเอเลนาสอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองหรือการเรียกร้อง แต่คือการให้การเสียสละและการปรารถนาดีต่อคนที่เรารักอย่างจริงใจบทเรียนที่สองความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองแต่อยู่ที่การรู้จักพอแอนทอนเคยคิดว่าความสุขอยู่ที่การได้ครอบครองสิ่งที่เขาต้องการเขาแต่งงานกับเวโรนิก้าเพราะเธอสวยและมีชื่อเสียงเขาแต่งงานกับเอเลนาเพราะต้องการคนมาดูแลลูกสาวเขาแต่งงานกับอิริน่าเพราะเธอสาวและสวย แต่สุดท้ายเขาก็พบว่าการครอบครองไม่ได้ทำให้เขามีความสุขที่แท้จริง ในทางกลับกันมันกลับทำให้เขาต้องสูญเสียคนที่รักเขาไปบทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีเงินทองมากมาย หรือการได้ครอบครองสิ่งของล้ำค่าแต่อยู่ที่การรู้จักพอการพอใจในสิ่งที่เรามีและการเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวบทเรียนที่สาม อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เอเลน่าเคยเจ็บปวดกับความรักเธอถูกหักหลัง และถูกหลอกลวงแต่เธอก็ไม่จมอยู่กับความทุกข์เธอกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ และเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ บทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนและทุกการเริ่มต้นใหม่ คือโอกาสบทเรียนที่สี่ มิตรภาพที่แท้จริงนั้นยั่งยืน และมั่นคง มิคาอิล เป็นตัวอย่างของเพื่อนแท้เขารัก เอเลน่าอย่างบริสุทธิ์ใจเขาคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ทั้งในยามสุข และยามทุกข์เขาไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนนอกจากความสุขของเธอ บทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่ามิตรภาพที่แท้จริงนั้นมีค่ามากกว่าสิ่งใดมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงินทองแต่มันเกิดจากความจริงใจความเข้าใจและความห่วงใยที่มีให้แก่กัน คำแนะนำจงรักตัวเองให้มากก่อนที่จะรักคนอื่นเราต้องรู้จักรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองและให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองจงซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองอย่าฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่อยากทำอย่ากลัวที่จะปฏิเสธและอย่ากลัวที่จะพูดความจริงจงให้อภัยการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับการกระทำผิดของผู้อื่นแต่มันหมายถึงการปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธและความเกลียดชัง จงใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าจมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตแต่จงอยู่กับปัจจุบันและทำวันนี้ให้ดีที่สุดจงมองโลกในแง่ดีชีวิตมีทั้งด้านดีและด้านร้ายจงมองหาแง่ดีในทุกสถานการณ์และอย่าสิ้นหวังจงขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มีขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตและขอบคุณสำหรับบทเรียนที่ได้รับจากความผิดพลาด สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่าชีวิตคือการเดินทางที่แสนวิเศษจงใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า จงรักอย่างสุดหัวใจและจงอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายเพราะทุกสิ่งที่เราเผชิญล้วนเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่จะทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น